เราได้มะม่วงมาหนึ่งลูกนะคะทุกคน ไปบ้างนะว่ามะม่วงนี้มันทำอะไรกินได้บ้างนี่เต้าหู้นะคะปึ้งนี่เต้าหู้นี่ก็พริกนะคะ หอมแดงค่ะ มะเขือเทศค่ะต้นหอมค่ะ ไข่หนึ่งฟอง ทำมังสวิรัติอีกมื้อหนึ่งแล้วนะคะทุกคนมาดูกันค่ะว่าทำอะไรทานกันดีนะคะไปกันเลยค่ะ เตรียมของเรียบร้อยแล้วนี่คือมะม่วงสับที่เราได้มาและนี่ก็คือนะคะเครื่องยำนะคะนี่เต้าหู้นะคะยำแบบนี้เลยเหรอไม่ค่ะเดี๋ยวมาดูคน หนึ่งฟองค่ะหนึ่งฟองน่าจะพอไหมสองฟองดีกว่านะคะ ไข่ฟองที่สองก็มาค่ะ จัดไปเลยจ้ะฟองที่สองเดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปนะคะแล้วก็ผงนัวนะคะเพื่อเพิ่มรสชาติกับเต้าหู้นะคะเพราะเต้าหู้เขาจะไม่ค่อยมีรสชาติอะไรนะทุกคน อืมค่ะก็คนให้เข้ากัน ใส่ไปเลยค่ะเราก็จัดการค่ะ นะก็ใส่พอเตรียมเตาเลยค่ะทำความสะอาดเตาก่อนนะคะเราก็จะมาทอดในนี้นะคะเดี๋ยวเราใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะทุกคน ก็ต้องแยกออกจากกันนะทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะเอาไฟกลางๆไฟจัดใส่จานเลยค่ะ ใส่เกลือนะคะ ผงนัวค่ะนี่เป็นน้ำเชื่อมค่ะ นะคะสิ่งที่เราจะใส่ ใส่ลงไป มะม่วง ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ ปลาร้าเราจะไม่ใส่นะคะถ้าใครชอบปลาร้าก็ใส่ปลาร้าเพราะว่าอันนี้มันเป็นเจนะคะ ชิมดูก่อนค่ะชิมดูก่อน ยาวค่ะ ใส่น้ำคลุกสักหน่อยนะคะเพื่อความชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ อืม นะคะนี่คะ ที่เมื่อกี้นะคะข้างๆไว้เลยค่ะทุกคนนี่ค่ะลงมาทานเราไปดูว่ารสชาติเป็นยังไงมาชิมกันค่ะ กินกันคำโตๆเลยค่ะ ฉ่ำๆ อืม อร่อยมาก น้ำยำมันเข้าไปในนี้ขลุกขลิกดีมากค่ะ ใครไม่ชอบใส่น้ำตาลก็ใส่น้ำผึ้งได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบใส่เกลือ ก็ใส่น้ำปลาได้ แล้วก็ใส่ปลาร้าได้แล้วแต่นะ เขาก็มีปลาร้าเจเหมือนกันนะทุกคน ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะส่วนผสมก็จะมี เกลือ น้ำตาล ผงนัวแค่นั้นละค่ะอร่อยละค่ะ อาหารทานเล่นก็ได้อาหารหลักก็ได้นะคะ